ครับโอ้ครับครับ นี่ครับเขาบอกว่าเป็นไข่มังกรเนาะ
เออ
เป็นไข่หินนะ
ดูก็เห็นหลวงพ่อ
อืม
อาจารย์ เจ้าวัดจัดกันเนี่ยคืนหมดนะ
อ๋อ หลวงพี่พูดไทยได้ไง
เออ ผู้ไทยได้อยู่ทองประพง
อ๋ออยู่ทองผาภูมิอ๋อครับ นี่ครับเป็นความเชื่อนะครับว่าที่นี่คือเป็นไข่มังกร เป็นหินนะที่ผมเห็นดูอยู่
เออ
เคยเห็นไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคยเห็น อืม ที่วัดใจไมโยครับนี่ครับมีคนที่ไม่รู้ก็จะไม่เข้ามาตรงนี้แต่ว่า คือตรงนี้จะเป็นของศักดิ์สิทธิ์หมดเลย เต็มเลยอ่ะ พอดีผมมาทำบุญที่วัดนี้ครับมีงานวัด
อันนี้ก็มะขาม
มะขามเป็นหิน
หินนะ
มะขามเป็นหิน
เออ เออ
นี่ครับถ้าที่เห็นคือมะขามเป็นหิน
อันนี้มะพร้าว
มะพร้าวเป็นหิน
ปรมาเจ้า
เออ
เจ้า
เจ้ามันที่ตา
อืม
ตาย
ไป
นี่เห็นมีขุนแผนด้วย
ตรงนี้แหละพวกเรา อันนี้นกมัน อันนี้หินอันนี้
ไหนครับ
นก ก็แปะ
ไข่นก
เออ
อ๋อไข่นกเป็นหิน
บ้า
ง่ายง่ายมันดื้อ
อืม
ง่ายมันดื้อ
อ๋อไข่นกเป็นหินไป
อาตมาโมโหยา
อืม
เวลาไล่หนึ่งไล่หนึ่ง
เอออันนี้ก็เตานะเนี่ย
อืมเต่าที่เป็นหิน
เตาหิน
อืม
นี่
ตาเสียงเสือเสียง
เออ ขายนกเนี่ยนะ ขายไก่ขายนกเนี่ย
ครับ เป็นหินหมดเลย
เออหินหมด อันนี้โอตาดีอุเทนของแต่โอตาดีชาหนึ่ง
อื ม อืมนี่ครับเป็นความเชื่อนะ
เออลูกนี่นะ อันนี้ลูกนี่นะ
ไหน อ๋อลูกน้อยนา สุดท้ายคือลูกน้อยนาที่เป็นหิน
เออลูกนี่นะอันนี้นี่เตานะ
ครับ
หิน
อันนี้ผมให้ดูนะครับก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ
อันนี้สวยนะเนี่ยมามันตะลือเนี่ยเนาะ
ไหนจากเราเลย
ไหนก็คือ
คือ
ไฟ
น่าจะ เป็นของจริงอ่ะ
ของ
ไฟเนาะ
ของจริงเดี๋ยว
คืออะไรครับ
ไอ้ตรง
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แดงๆนะ นี่แดง
อ๋อ
เออใส่
นั่นน่ะเป็นของ
เป็นลูกอะไรครับ
เนาะมาดื้อเนี่ยเออ
เพชร เป็นเพชร มันทำที่ไอ้นั่นน่ะ นึกว่าไม่เป็นอะไรนะเพชรอะไรวะ
มันดื้อมือการเนาะ
เป็นหินเหรอ
เออเห็นมันโตเออ
เจ้าแสง
เออบอกนี่ก็มักเจ้าเสือนั่นก็มัก
ไม่ได้ดาอะไร เสย
เออสิงเสือ
อืมครับผมจะเคยเห็น
เนี่ย ช่าง
อ๋องาช้างก็มีอ๋อครับพี่ให้ดูเลย งาช้างกิ่งของแท้เลยครับ ไหว้พระก่อนนี่พระพระ
วัดพระไม่เยอะเนี่ยเห็น
พระ
นี่ มามุโกะเนี่ย
กินได้ใช่ไหม กินได้
บาท
กินได้ใช่ไหม
ตะบาทบาท
ได้เลยอ่ะ
บาทมุโกะเนี่ยส่งมา
บาทเมื่อก่อนอ๋อบาท
บาทมุเห็นบาทเห็น
บาทพระ อ๋อบาทหินเป็นพระ
อันนี้
อืมของเก่าเยอะมากเลย
เข้ามา มุโกะ
เปิดได้ไหมครับ
คุยเลยอ่ะแบบ
เปิดนิดหน่อยก็ได้เดียวหนัก
ดีเลย
หนัก นะ
อ๋อ อ๋อครับ
บาท
ดาบาว
ตะปอยเดี๋ยวเจ้าตะปอย
อ๋อ
อันนี้
งู
ไม่
ไม้กระเท้า
มูน
กระเท้าไม่ใช่ ติดเมน
เต็มนี้
อันนี้ศูนย์
โอ้ดาดา
เห็นศูนย์
ตะ
อืมหินศูนย์
itu tidak apa
เดี๋ยวมาใหม่ไหมใหม่
จริงอ่ะ
ไม่ไผ่
เอาทำไม
ไม่ไป
งูหัวสอง
งูสองหัวเหรอ
อืม
งูสองนี่งูจริงไหมครับ
အဲ့အစ်စ်လာတယ်ဟုတ်လား
งูสองหัวจริงเหรอไม้อ๋อไม้
ไม่ ไม่เข้า
ไม้อ๋อเป็นไม้แล้วเป็นงูสองหัว
เข้า
อืม
ဦးစဒီအဲ့ဒီဒါ
มู
တဲ့
ยฮันดาโต ยฮันดาโตธาตุเนี่ย
อ๋อเป็นธาตุใช่ไหมครับ
อุทัยธาตุเนี่ย ใช่ใช่หมดแล้วเยอะ
อืม
ๆที่มาธนาคารดองอ่ะอันนี้ เสียงมือนะเนี่ย
อ๋อที่ฟัง ใช้ฟังใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยไม่
อืม
တနက်ခါ
ถือธนาคาร
อืมครับ
ยานะ
นี่ครับมีงาพระด้วยไอ้งาช้างนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ใช่
ถ่ายรูปหน่อย ผมขอถ่ายรูปทีนะครับให้เห็นเหมือนกันนะครับ
นี่
အဲ့တော့ဒီ
นี่คือไข่
พระถ่ายนี่
ครับอ๋อมีพระถ่ายด้วย นี่ที่ว่าเป็นไข่มังกรใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ทำโต เนี่ย สั่งสลายายเนี่ยได้ลูกนี่นะลูกนี่ก็ เข้ามาเยอะแล้วนี่ถวาย ตะเวปปานี่ปปามันตะลือ
อ๋อ
เนี่ยเพียงโกงเนาะ
คือเอามาจากที่อื่น
เข้ามา
เนี่ยน้ำมนต์
อันนี้ก็
นี่คือ
อันนี้ธรรมชาติ อันนี้หินมังโก
ธรรมชาติเลย หิน อืมหินมังกรธรรมชาติเลย
ใช่ธรรมชาติ อันนี้ธรรมชาติ
อืม ผม
อันนี้ไซโนนนี่
ให้ดูนะครับ เป็นจากหินธรรมชาติ
นะ โยนนี่ไซโนนนี่นอน
ใส่
ไซโนนนะ
ใส่หนอน
ไซนอนไซบัต
อ๋อบาท
เฮดเนี่ย คายนี่คือออก
อืม อ๋อไข่ออกมาจากนี้อ๋อไข่ออกมาจากตรงนี้ครับ
ใช่
เป็นรูปภาพ
อยู่ใส่
อ๋อไข่เอามาจากตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อไข่มังกร
ครับ
ออกมาจากตรงนี้
ใส่บาทนี่ฮะ ใส่โนนกันโนน
ใส่นอนอ๋อเป็นรูป
คืน
โอเคเห็นแล้วครับขอบคุณครับหลวงพี่ สาธุขอบคุณครับ <laughs> ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้วครับ
มันคือเห็นละ
ครับพอดีมาช่วงงานพอดีเลยครับเลยได้เห็น
นี่ดูโทรศัพท์เนาะก็ดูซีดีเนาะ
ครับ
ถ่ายได้ พอซีดี เอาสอง
อ๋อนี่คือท่องคาถานี่คือใคร
หลวงพ่อทางคาถาเยอะๆนะหลวงพ่อ
ไข่เมื่อกี้
อ๋อ
นี่ใส่บาตรหลวงพ่อทางคาถานะ
อ๋อครับ
ใส่ถาด
นี่ นี่ออกมาอังุเตีย
อ๋อครับนี่คือซีดีครับให้ใช่ไหมครับ
นี่ แผ่นซีดีไหม
เขา
ที่นี่
ไม่ได้ยานะเหรอ
นี่เปลี่ยนใจเลย
เขาไข่นั่นน่ะ แพงราคาเท่าไหร่แต่เวลา
ไม่เป็นไรละใช่นะ
ให้
อ๋อขอบคุณครับหลวงพ่อครับ